ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะแนนก็มี topic pick a card มาให้ทุกคนเล่นกันนะคะ pick a card ในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Message for myself นะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ อยากจะเตือนอะไรคุณนะ คลิปนี้นะคะ มีผล เจ็ด วันนับจากวันที่คุณเปิดดูนะคะ ไม่ว่าเปิดดูเมื่อไหร่ก็สามารถดูได้นะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัยเลยเนาะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ เป็นเพียงคำแนะนำหนึ่งหรือเป็นเพียงแค่ความเชื่อหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนเราอ่ะยังมีอีกหลายวิธีในการแก้ไขปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือคุณคือผู้เลือกชะตากรรมของตัวเอง ไม่ว่าคำแนะนำมันจะเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณคือคนที่ตัดสินใจเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ แล้วก็เลือกที่จะแสดงออกในสิ่งที่ เหมาะสมกับตัวคุณ แล้วก็ ตอบโจทย์กับตัวคุณมากที่สุดนะคะ เออแล้วก็ถ้าพูดอะไรไม่ดีนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ energy โดยรวมนะคะ หรือว่าเป็นการอ่านพลังงานของคนที่เข้ามาดูนั่นแหละทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็จะเป็นการที่ ขอให้คุณใช้สติแล้วก็วิจารณญาณ เพราะว่ามันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในไพ่นะคะ บางอย่างก็อาจจะตรงกับคุณ บางอย่างก็คล้ายกับคุณ หรือว่าบางอย่างก็ไม่เหมือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจด้วยนะคะว่า มันเป็นพลังงานโดยรวม มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วมันก็ไม่ใช่ของคุณโดยตรงนะคะ โอเคเนาะ อย่านำไปตัดสินอะไรในชีวิตนะคะ ถ้าอยากจะใช้ในการตัดสินอะไรในชีวิต ก็ขอให้ไปดูดวงส่วนตัวกับใครก็ได้ที่ถูกชะตากับคุณและที่สามารถอ่านชะตาของคุณได้นะคะ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเลือก ไพ่กันเลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะ แนะนำให้ย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็ บอกไว้ก่อนนะคะว่าขอขมาขอลาโทษด้วย ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ตรงใจหรือพูดอะไรไม่ดีนะคะ เพราะแนนต้องอ่านหน้าไพ่ตามความเป็นจริง แล้วก็ความเป็นจริงนะคะ มันอาจจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ได้ก็ต้องขอขมาก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ Magician นะคะ แล้วก็ Three of Mirror สถานการณ์ในชีวิตคุณตอนนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ เพราะว่าเหมือนกับแบบมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางคนบางครั้งบางทีนะคะ ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบ เหมือนถูกปิดตาไว้เนาะ เหมือนถูกปิดตา เหมือนถูกบังตา หรือคนบางคนก็เหมือนจะดีนะ แต่ก็ไม่ดี แต่แต่พื้นดวงอะค่ะ ควรจะดีแล้ว แต่ว่า ในความเป็นจริงไม่สามารถที่จะ เป็นไปได้อย่างที่พื้นดวงบอกไว้นะคะ บางคนนะคะก็อาจจะอยู่ในวังวนของเสน่ห์คุณไสยมนต์ดำนะคะ เพราะว่าแบ็คเอ่อ The Magician ขึ้นมานะคะ มันจะเป็นอารมณ์ภาวะการของการที่เอออาจจะแบบมีคนบางคนแถวนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็น ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะอยู่ในช่วงเวลาของการที่แบบ มีสภาวะของการถูกทำของใส่นะคะก็มีเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนนะแล้วก็ สถานการณ์นะคะก็เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าสิ่งที่คุณเจอในปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ เหมือนคุณเจอแรงกดดันหลายๆด้านแล้วไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้เลยนะคะแต่คุณจำเป็นที่คุณจะต้อง ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวตนของคุณนะคะอยากจะเตือนอะไรคุณนะสิ่งที่ตัวตนของคุณนะคะอยากจะเตือนคุณก็คือว่าความคิดคำพูดการกระทำบางอย่างของคุณนะคะกำลังจะเปลี่ยนปัจจุบันและอนาคตคุณไปตลอดกาลเพราะฉะนั้นแล้วก่อนทำอะไรนะคะโดยเฉพาะไปยุ่งกับแบล็กเมจิก หรือว่า คุณไสยมนต์ดำนะคะ ก็จะมูก็มูให้ถูกค่ะมูผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ตัดสินใจดีๆคิดดีๆนะคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่ไม่เสียอะไรไป นะคะแล้วการที่ได้มาในเรื่องของที่แบบไปมูมาอะไรมาอย่างนี้นะคะเราจำเป็นที่เราจะต้องมีพื้นฐานของการทำบุญที่ดีแล้วก็ถ้าเราไม่ได้มีการทำบุญที่ดีเนี่ยเราอาจจำเป็นที่จะต้องชดใช้ค่อนข้างที่จะหนักกว่าสิ่งที่คุณได้รับมาเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณอาจจะจำเป็นที่จะต้องคิดถึงเหตุและผลแล้วก็คิดถึงสิ่งที่มันจะตามมาในอนาคต เราจะไม่จัดว่ามันถูกหรือผิดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่เราจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถยอมรับในสิ่งที่ คุณทำไว้กับคนอื่นให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองได้อะค่ะก็ทำไปเลย นะคะ เลือกทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขและคิดว่าจะรับกับผลที่มันตามมาในอนาคตได้อะค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะเพราะว่าเราไม่มีหน้าที่มาจัดใครแล้วเราก็ไม่มีหน้าที่ที่จะมาบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรหรืออะไรไม่ควรนะคะแต่ว่าเราก็จะบอกไปว่าเพราะว่าความดีไม่ดีควรไม่ควรใช่ไม่ใช่อ่ะมันก็อยู่ที่แต่ละคนว่าเขาจะมีวิสัยทัศน์แบบไหนทัศนคติแบบไหนการใช้ชีวิตแบบไหนเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะไปบอกใครได้ว่าอันเนี้ยมันเหมาะสมกับเขาหรือว่าไม่เหมาะสมกับเขาหรือเขาควรทำอะไรหรือเขาควรทำยังไงนะคะแต่ว่าเรามีหน้าที่เพียงเพื่อที่จะบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันได้เกิดขึ้นแล้วในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วแล้วคุณเป็นคนที่จะทำมันเพราะฉะนั้นแล้วผลของมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณและคนที่คุณรักไม่ว่ามันจะเกิดอะไรไม่ว่ามันจะเกิดยังไงก็ตามสุดท้ายแล้วอะค่ะมันจะย้อนกลับเข้า สู่ที่ที่มันจากมาเสมอ นะคะแล้วสิ่งที่ตัวตนของคุณนะต้องการที่จะเตือนคุณนะก็คือความเป็นตัวของตัวเองนะคะยืนหยัดในตัวของตัวเองเข้าไว้ค่ะคุณไม่จำเป็นเลยที่ คุณจะต้องทำตามใครหรือว่ารักษาความสัมพันธ์ใดๆไว้ในชีวิตเพียงเพราะว่าคุณต้องการแค่ชีวิตที่คล้ายคลึงกับเขาหรือชีวิตที่เหมือนเขานะคะ เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นค่ะ การรักตัวเอง การเข้าถึงตัวเอง การเข้าใจตัวเองอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันหมายความว่าเราอ่ะให้เกียรติตัวเองมากพอที่จะทำในสิ่งที่เหมาะสมถูกต้องกับตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองได้มากพอแล้วนะคะ คุณก็ควรทำในสิ่งนั้นให้กับคนอื่นเหมือนกันนะคะ รักตัวเองด้วย รักคนอื่นด้วยนั่นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ถาวรพร้อมด้วยทั้ง จิตใจของคุณนะคะ เพราะว่าคนบางคนนะคะ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จริง แต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง แล้วด้วยแบบ อะไร ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคนแต่ละคนนะคะ มันทำให้ความรู้สึกที่ ที่บางคนที่แบบที่คิดว่าแบบพื้นฐานของมนุษย์ที่ควรที่จะมีความรัก แต่มนุษย์ที่ไม่เคยได้รับความรักก็จะไม่รู้จักความรัก ไม่เคยมี อะไรบางอย่างก็จะแบบ ก็จะไม่สามารถเรียนรู้ แล้วก็จะไม่สามารถเข้าใจในสิ่งที่ตัวคุณไม่เคยมีได้ พอมาเจอหรือว่ามารู้สึกกับสิ่งสิ่งนั้น ในเวลาที่แบบบางเวลาเขาอาจจะรู้สึกกลัว หรือว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่เข้าใจ นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขา หรือว่าเขาอาจจะมองว่ามันไม่ดีก็ได้ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เรา เราบอกไปแล้วเนาะว่าทุกคนมีแรงรับแรงกระแทกได้ต่างกัน มีวิธีการจัดการชีวิตได้ ต่างกัน แล้วทุกอย่างคือมันไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็พจนานุกรมของคนแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะมันก็ไม่ผิด มันก็ไม่แปลกที่คนบางคนอาจจะพูดบางอย่างแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดี แต่ไปพูดสิ่งนี้กับ คนอื่นนะคะ คนที่เขาไปพูดด้วยเขาอาจจะรู้สึกไม่ดี มันก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเขาแบบเข้าใจคนละแบบกันนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วการสื่อสารยังไงให้เขาเข้าใจในแบบที่เราต้องการจะสื่อสารน่ะ ยิ่งยากแล้วก็ยิ่งสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้ระวังในเรื่องของ การเป็นตัวเองที่ ที่เรียกว่ามันทำร้ายคนอื่นน่ะ ที่มันแบบไม่ได้ให้ผลดีกับตัวเองอะค่ะ นะ บางจุดนะคะ ก็ควรที่จะปรับปรุงบ้างนะคะ โอเค นะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ตัวตนของคุณต้องการที่จะสื่อสารและบอกกับคุณนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นั่นขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะขออนุญาตบอกว่าให้ย้อนกลับไปดู intro ตอนต้นคลิปก่อนนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่พูดมานะจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็เอออยากจะบอกก่อนนะว่าคำทำนายนะคะเป็นคำทำนายโดยรวมถ้าเกิดพูดอะไรแรงไปหรือพูดอะไรไม่ถูกใจก็ต้องขอขมาด้วยนะคะเพราะว่านายต้องอ่านทุกอย่างตามความเป็นจริงนะ โอเคค่ะตัวตนของคุณนะคะคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะหรือ Three of Swords นะคะไพ่ที่คุณได้ก็มี Three of Swords แล้วก็ Page of Stone Reverse นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าตัวตนของคุณนะคะต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณ สิ่งที่ตอนนี้ค่ะสถานการณ์ของคุณในตอนนี้นะเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะหนักหนาแล้วก็มีความกดดันแรงกดดันสูงมาก นะคะ คุณจะต้องเจอกับเรื่องแย่ๆหลายๆอีกเยอะมากๆในตอนนี้ในช่วงเวลานี้ปัญหามาทุกด้าน มาทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวการเงินการงานนะคะแล้วก็เหมือนกับแบบมาทีเดียวถาโถมซุดไปเลยทีหนึ่ง นะคะซุดหนักมากนะแล้วเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้ดีเหมือนจะมีความสุขแต่ก็ไม่ได้มีความสุขนะคะเป็น energy ที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดมหาศาลนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตนของคุณนะคะต้องการที่จะเตือนอะไรคุณนะคะ ตัวตนของคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะต้องการที่จะบอกคนที่เอ่อคนที่เลือกกลุ่มนี้นะคะว่า ทุกอย่างมีเวลาของมันไม่ว่าคุณจะทำอะไรไว้ก็แล้วแต่สิ่งสิ่งนั้นนะคะที่เกิดขึ้นมาในชีวิตคุณในตอนนี้เนี่ยมันเป็นผลจากการกระทำของตัวคุณเองที่บางทีคุณอาจจะละเลยความรู้สึกของตัวเองและทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำหรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้ให้เกียรติตัวเองมากพอและ เอาตัวเองไปทำร้ายคนอื่น นะคะในกรณีนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่คุณนะคะไปทำคนอื่นก่อนแล้วเมื่อถึงเวลาสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คนอื่นได้รับนะคะก็ หวนกลับมาคืนสู่ตัวคุณเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งที่คุณควรที่จะโฟกัสมากที่สุดคืออยู่กับปัจจุบันและมีความสุขกับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดค่ะลองมองนะคะว่าคุณได้บทเรียนอะไรจากสิ่งต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นจากชีวิตของคุณและ หนักแน่นมั่นคงเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่มันกำลังเกิดอยู่ตอนนี้ค่ะ เมื่อก่อนคุณเคยทำยังไงคุณก็ควรที่จะเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนวิสัยในการกระทำของคุณนะคะคุณบางคนนะทุกอย่างในชีวิตของคุณอ่ะมันเกิดความผิดพลาดมาเยอะมาก และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันเป็นเรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็มันอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องคุยกับตัวเองอย่างจริงจังแล้วว่าคุณจะตัดสินใจทำยังไงต่อไปกับชีวิตคุณนะคะเมื่อคุณรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลแบบนี้ในชีวิตคุณแล้วคุณจะทำยังไงต่อไป นะถามใจตัวเองเลยดีกว่าค่ะว่าคุณจะทำยังไงต่อไปคุณไม่สามารถที่จะแบบอยู่แบบนี้ต่อไปได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดาร์กแล้วมันหนักมันเหนื่อยมันเจ็บจุกมาก นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์บางอย่างบางความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ควรลงไปเล่นด้วยตั้งแต่แรกคุณก็รู้แต่คุณก็ยังเลือกที่จะทำ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่าในเมื่อคุณเลือกที่จะทำไปแล้วคุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเข้าใจแล้วก็มองให้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันกำลังจะบอกอะไรเราแล้วเราเรียนรู้อะไรจากมันแล้ว เราต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่คุณทำไว้กับคนอื่นน่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณเสมอนะคะแล้วสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ นั่นแหละคือผลจากการกระทำที่คุณทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีนะคะแล้วเขารู้สึกแบบนี้นะคะนี่คือผล ของเขานี่คือชีวิตของเขาที่คุณเป็นคนไปทำให้เขามาเป็นแบบนี้ ด้วยการกระทำด้วยคำพูดไม่กี่คำของคุณอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะคุณก็ต้องเรียนรู้เข้าใจแล้วก็ยอมรับในจุดนี้ว่ามันเป็นผลของจากการกระทำของตัวคุณเองแล้วคุณจะทำยังไงต่อไปมันอยู่ที่ว่า คุณเลือกที่จะตัดสินใจทำยังไงอะค่ะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครจะมองคุณยังไงหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ว่าแบบทำไปแล้วได้อะไรแต่มันอยู่ที่ว่า ทำไปแล้วว่าคุณรู้สึกยังไงกับมันมากกว่าเพราะว่าในตอนนี้ในช่วงเวลานี้คือแรงกดดันมันเยอะมากและแรงกดดันมันสูงมากเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะก็ ถ้าคุณเลือกที่จะทำมันแล้ว คุณก็ย่อมต้องได้รับผลของการกระทำของมันในเวลาที่เหมาะสม เนาะหรือ บางกรณีบางคนนะคะก็อาจจะยังไม่ได้ทำแต่แค่คิดที่จะทำก็มีสัญญาณมาเตือนแล้ว นะคะคนแบบนี้ค่ะคนประเภทนี้คือคนที่มีบุญนะคะเป็นคนที่มีบุญที่แบบที่มีสิ่งดีๆปกปักรักษาแล้วเขามาเตือนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้นเพราะว่าตัวคุณไม่ควรที่จะอยู่ในสถานการณ์นี้แต่ในเมื่อ แบบถ้าคุณจะทำอ่ะมันอาจจะจะทำให้คุณเจ็บจุกและไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้หรืออาจจะขึ้นมาได้ยากเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณตั้งสติแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะคะส่วนคนที่กำลังติดอยู่กับสถานการณ์ที่บ่วงที่มันเป็นบ่วงรัดตัวเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะต้องหาต้นตอที่แท้จริงของปัญหานี้ให้เจอ นะคะแล้วคุณก็ต้องแก้ไขให้ตรงจุด มันไม่ผิดหรอกค่ะว่ามนุษย์อ่ะมันจะแบบทำในสิ่งที่ผิดพลาดลงไปบ้างเพราะว่าคนเป็นมนุษย์อะค่ะความผิดพลาดคือสัญญาณเตือนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ควรเกิดขึ้นไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับคนอื่นก็ตามนะคะแต่ว่า ในจุดจุดนี้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะแล้วเราก็ย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มันอยู่ที่ว่าปัจจุบันและอนาคตอะค่ะคุณจะเลือกทำยังไงต่อไปแล้วคุณจะเลือกมีความสุขหรือว่าจมกับความทุกข์ของตัวเองต่อไปอันนั้นน่ะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกถึงแม้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรมาก็แล้วแต่แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเพราะว่าความผิดพลาดอ่ะมันสามารถที่จะแก้ไขได้แต่อาจจะไม่ได้แก้ไขในระยะเวลานั้นแต่สามารถที่จะสร้างขึ้นใหม่ได้ นะคะแต่ว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่แบบในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของอะไรบางอย่างอ่ะอาจจำเป็นที่จะต้องมีการเคลียร์ใจกันนะคะหรือว่า มีพื้นฐานของการมองในลักษณะรูปแบบเดียวกัน ถึงจะไปต่อด้วยกันได้นะคะโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย